เดี๋ยวหาหม้อมาใส่ก่อนนะ รัฐบาลพูดนะพี่นะ หม้อนั้นเล็กไปไหม
มานะ
ไม่หมด
มาที่ไม่หมดลง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หม้อนี่เล็กได้ไหมหม้อหม้อหม้อที่นึ่งอ่ะ
หม้อนึ่ง นกนี่ แต่กระบาลก็ปิ้งกับ เนี่ยเมียน
เม็ดคมเลยเอาละลงนั้นนะ
ไม่นิดหนึ่ง แค่นั้น
หอมหอมเนาะ นี่
นั่นนี่
กะปิมาจากไหนนะพ่อแม็ก
นี่มาจากตรัง
มาจากตรังโหสุดยอดเลยวะ กับข้าวมื้อนี้อร่อยแน่ๆเลย <laughs> ได้กะปิมาจากตรังด้วย ป้าแม็ก จะได้จะได้อะไรทั่วๆกัน เออแต่แต่ไม่ได้จะให้ไป
ใช่
ไอ้เบบจะให้ไป
อืม
เออพอแล้วล่ะเออเออสมัยแต่ทั้งทั้งทั้งแท่งเลยจ้ะ อืม เอ็นพยาไปมาเลยอ่ะอนุน้อยไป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  ครับอ่ะ
เออถอดกระติก
จ้ะนั่นแหละโอเคนั่นแหละจ้านั่นแหละยังเจ้าให้รอ รถไฟที่จีน
มาดิบเมื่อนะจะได้
เตอมอมเตียนเลยนี่กำลังดีเอาอะไร
มานั่งให้สนิท
เตมันเมนตัวเองซีไป
จองห้องก่อน
นี่อยู่นี่โอ้ย
อ๋อนี่นี่ทำไม
เออเอามา
อืม
เดี๋ยวดัดโอ้ดัดสันเตอ
อย่าระวังนะ
ใหญ่กันเอาไอ้ไหนนะนึกเตียปลาไอ้นึกเตียเหม็นโตไตรก็คือบันไตรอุ้มเหมียน
เล็กที่ไปขยายไปแล้วเดี๋ยวนี้
ใหญ่ก็ดิ่งเฮยปลา
ลุงจะอาจารย์ให้ไอ้หม้อให้กับแม็กใส่ปลาเนี่ย เอาไม่นั่งล่ะ
อืม รือแบบเนาะ
โอ้ใช่ โน่ คมมากเลยเม็ดนี้ เออนั่นไง ที่เพียบ ยังพ่อเสมียนไตรนี่แม่นะ
เฮ้ย
สุดยอดเลย อืม <laughs> อย่างใส่จรู เออนั่นไม่ได้หรอกทิ้งไม่หรอก ทีนี้กระโดดกันตังคือเธอไตรเลยแกเธอไตร โอ้ยสิ ไปลงเรือมานะเนี่ย เลยทำปลาเก่ง เมนูแกงส้มทอดโอ้โหสุดยอดเลย
พูดกันนานลำบาก
พูดนะยกมันเตี้ยนนะ
กันอีกตัว เป็นกระบ้าเลยพ่ออีกตัว
อืมใช่ทอดตอนทอดนะจะไง มีดคมแท้ นี่กรึงสำหรับทันลาเบลไฮ <laughs> เครื่องแกงเป็นกะละมังกะละมังเลยนะ <laughs> อันนี้ส่วนหนึ่งหน้ากระชายกระชายต้องเป็นสวน
บ้านตั้งมือ
อันนี้ถ้าใส่เยอะจะเผ็ด อย่าใส่แรงประเอิญดับเจียพเจีย ถ้าใส่เยอะมันจะเผ็ด โอ้โหกล้วย มาสิมาเอ็มโบเจนี่ ซีนะ ซีนะ โอ้เนี่ยใส่รอแล้ว อือหือ อือหือ ไม่เพียงขึ้นเจริญ
นะ ก็โนเป็นมาถึงฮีโน
เนี่ยมั้ง
ฮี
โอ้สบายเบะเบะสบายเลย
เบเกียโอเบ
เบะประมาณโอเต
มัด
เริ่มเบื่อนะได้เลย
นี่ไตรติด ต้องกอยเดินนี่อันนี้คือเป็นอันนี้สำหรับทำเนื้อมัน เนื้อเนื้อน้ำแกงเด้อนี่ <laughs> จีนี่ไตรทับทิม ปลานิล
โอ้ ไตรกุลเริ่มโป้ง
แม่น
อืมเนี่ย
นี่อย่างดีแต่ นี่พงเบียร์
อืม โอ้โห
เธอสีบ้านเธอเธอตัวเพน แต่ทุกร้อนมาไหมblack คนเราเกิดมาชาติชาติหนึ่งแม่นเหรอเธอไม่อยากซีรู้จริงใช่หนอ เธอพอสีพอ
บัญญัยตัว
เออ
มันเธอโอ้ยเต้
อืม
ที่ตั้งเธอสไดซี
วันวันหนึ่งใช่ไหมนึกแต่เมนูทำกินทำไมคุยเราสอๆนั้นที่น่ามันเธอไตรเธอเธอโรซีดีเทเออ ไปเป่าเล่นก็ได้
เอาเล่นน้อยไว้ไม่สลองนั่นยังโอ้ยเออ
เฮ้ยจริงเหรอมันคืออะไร แม่น
ตอนนั้น
โอ้บอก
นั่นยังโอ้ย
นี่โจรหมัดอมเด้งนั่น
เออ
ทอดไปไม่ไม่ต้องได้ทอดทอดเท่านั้นไม่ได้บอก
เด็กนุ่นยังทันคู่วิเบ๊
อ๋อ
ลงโจมได้พลุไปพลุ
ใช่เออ
เดี๋ยวมันตุ๊
แม่นะจ๊ะโอเค
นี่กี่เธอนู่นนะกี่เธอกระเพาะเปล่า
จ้ะ อ๋อ อย่าลืมไปเปิดน้ำหน่อยเด้อ ไม่ให้มันไปบัง
นี่นี่ปลาไงกี่บ้าน
แม่น ใช่ไม่หาย
เนี่ยปลาไงกี่ตึก
ជួយមើលសិនមនុស្ស
ขอโทษที
ลងបើតិចប្រាប់មនុស្ស
อืม
ឈាមណាខាត់បានល្អ
อืมใช่นั่นแหละกำลังดี
ទៅហេវគីវាមុតនឹងនេះវាមុតខ្លាំងណាស់
อืม
អមអប់បីគូ
มุดละเดียวห้อยอีซีเศร้าจ้ะ
គឺកំស៊ី
อืม อืมมุดละก็เม็ดกี
ទៅ ស្អី
ลองโดนมือเด้อ ใส่ละอ่อนเนอะตรงนั้นนะ คือไตร
อ่ะตึกล่างตึกสระ ตึกล่างตึกสระ
ត្រី វាបានដាក់មុងទៅអី
นี่นุ
อืม
អឺឡាន
อืม
ลองจะได้ใส่ได้เดี๋ยวพ่อนะ
អ៊ីតណា ហេទៅវិញទៅទៅវិញ
เนี่ยในอัตไรนี่นะอมอ้อยแค่กออะไรกอพะนออ้อยเนาะหอยอันปลาสองตัวแค่กอสกาอ้อยจะซื้อ
ហ៎
ลุงไว้ไว้นึ่งนึ่งทำเนื้อมันอะ เนื้อซุปอะ
เอาน้ำมา
สับมันรอพองเนาะเย็บเพียบยังไม่นะ
แต่เวล มุดนู้
แม่จะมู
แม่น่ะไม่ช้ำเลยวิธีสับคนกี นี่ เบอร์เส้นตาอาจจะมันมุดเวีย
ใต้จับให้กับตีคือต้น
สาย
ทำปลาได้สวยมากเลยโหสุดยอดเลย พ่อตะกิทาพุงไตรได้ละเอียดให้นะคละมือมันหยาบนะ เออคละหยาบคาย เรื่องที่อันนี้มือละเอียดนะสับตัวเวียเสมอเนีย แทบจะหากระดูกก้างมันโซเมียนไหมนะ
อืม
ไอ้ก็ไม่ซอยเจริญ
จูមិនមិនដៃនេះតវែវក៏មានមុតខ្លាំង មុតទៅប៉ះអីវាបែកនេះที่แม่เอาติเลย
อืม ไม่สะอาดไหมนะ เพราะมันไอ้นันแต่ไตรเนี่ยยังก็
ยืนจะช่วยบอลไปเยอะหน่อย
ทำជួយស្អែកเลย ជួយគេជួយនេះគេចេញមកចេញគេក៏មុតទៀត
บ้านหลังบ้านหลังเตรมาชนังนึง
กระบาลเป็นแต่บันเทิง
อืม
ยังตาเฮ้ยแต่ได้บันมอก
ไม่หนู เออแย่เราเลยโอ้โห
นี่ปิดน้ำก่อนไป
ไม่ต้องหลอกไปไหลให้มันไหลไปเหอะป้า
เออเออเออดันดัน
เออลุงไม่เป็นไรหรอก ไอ้ตื่นไปตรวจเราเอง ได้ปุ๋ยได้น้ำน้ำปลาเป็นปุ๋ยอีก <coughs> คืนเจจ้องซีเราเจ็บจัดไรนี่หายกินแล้วไปเป็นงานเพียร อะไรนะ อืม
แกงส้มเมนูไตรนี่สวัสดไตสวัสดเลย ไตสวัสด
นะ
นี่ก็เป็นเหนียวนะ
มันตืออสบู่บัตร
หยิบมันเป็นไม่เละทมเปะนั่นนะ
หนาจะได้ไป
อะไรนี่มันเคยเละ
บาตุยูรคืออาทิตย์มันจะงานจะได้
ใช่ผมชอบตอนรีบเธอไอ้ปันซีเลยนี่ไม่ต้องตะเดเบ ผมก็เตรียมเตรียมเครื่องมาจำ ผมไปล้างก่อน
แล้วตัวไหน
ปวีเศร้า
อ่ะบางได้โมเมนต์คือ
ก็ไม่ไม่เคยเจอ
มันจะกัดศูนย์นุกัดศูนย์กินกันเลยจากหนึ่ง
ยูรว่ายังไงเตี้ย ไม่เป็นไร
ทำไม
จริงบะปีกันหนักเลยนะ <coughs> เรียบร้อย
แต่มันคอยสั่งแต่เบียร์ใต้เบียร์ตะลุนู่นเนี่ย
เออก็ได้เต้ ใส่เราเวลอ
อันนี้เราเย็นหรอ
ฮะ
ทอดตัวเตี้ยนะ
ได้ได้เออจอย
เนาะ เอาไปทมเยอะ
ทมจอย
เอาไปเกิดน้ำน้ำซุป
อืม นี่ใส่กี่มันนะ
นี่นี่ยังไง
เฮ้
โน่
ซีบาน
ยังដាក់មកដែល
อือ
ណូអត់មានជឿខ្ញុំហើយ
กินได้ยังไงอย่างนี้
អ ី
ที่เบียร์อัน
นี่นี่นี่វាយ៉ាងไงគេវាយកតែនេះចេញអី
เหรอ
ចា
ผมจะไม่อามาด
ចូល ទៅអុយនេះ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 វាចងាញ់វាយ៉ាងប្លាកៅទៅ
นี่ เหรอ
អឺខ្ញុំស៊ីងណូអុយ
แม่น
ចាខ្ញុំសងរហត់ចាំស្លោមើលបាបំទី
อืม
នេះឡាស្នូនេះទៅវាភ័យទៅវាកាត់នោះឯង
ตอนนี้ที่บ้านต้องเอาเลยเพราะมันโจลันเต็ง
ចោលទៅទុយតិចណា
<laughs> เรื่องสี่กิโลห้ามปนะพพิง
สี่กิโลครึ่ง
โอ้สี่กิโลครึ่ง เม็ดในมุดมันเตียนเลยเพียบ โอ้ยคมเทว่ะ
ล่ะเดี๋ยวกันถมอหมดดิ
อืม
มันรู้ เหนียวกะตี้กระบวนเออมันก็เช็ดเลยเหรอ
อืม
ยังสลิงบัด
อ๋อ
นี่ก็สลิงเลย
เออทวนลุงทอดไปนั่นแหละ อนุกรพอได้จ้ะ
เอาออกไปเลย
สนอนุกรนี่อม อันอังพังเอาขี้ออกมาหน่อยเนื้อไว้นึ่ง ตุเธอตุเวียน ไว้ทำน้ำไอ้ ภายน้ำซุปทำเนื้อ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 แกงส้มน่ะ อืม เคยสบู่ใช่ไหมเคยเลี้ยงได้มันคือคือกัน เคยคนเลือกเลี้ยงได้เป็นคือคือ สบู่ดั้งเดิมคือนกแก้ว
โอ้เก็บได้เก็บคลูนตรงนี้
อืม
โอ้เกียนะ
หอมกรุ่นหอม กลิ่นดั้งเดิม มีเดินเลี้ยงเลี้ยงคนเลี้ยงอาหารเลี้ยงออยตัดสะอาดนะทำไมเย็นลูก
กี่ต้องมุดตื้อหน่อย
ก็น้อยเลี้ยงออยตานี่เลี้ยงคน
มันกินมุดตื้อบางทีมุดถือมาเนี่ยเจ้า
ใช่พี่
บางทีมุดตื้อเฮ้ยกี่ก็เอ๊ะอีไหนอีไหนค่ะ
อืมแม่น ลุงต้องรีบจัดเจงเครื่องให้พร้อมแล้วก็ จะได้
ว่าหนูอมอมเยอะจังนั่น
ฮะอะไรนะลูก
อู้
ยังไม่ได้ล้างเลยข้างล่างไอ้ตัวข้างต้องเทล้างใหม่รอบหนึ่งจ้ะ
เยอะกะละมังมาดับอ่ะ
เออท่านจ้ะ
เนี่ยกะละนึกกรูนี่ตะบ้านหนู
นะ
กรู
เออลูกหอยมันค่ะ
เออเอาขึ้นมาเปิดน้ำใส่แล้วก็ล้างล้างแล้วก็เก็บนี่นู่นนะเมียนเมียน เมียนเสด็จนะ
ใช่
เจียล
ติ้งไฟชีมงมวย
ฮะ
เอาติ้งไอ้เกียร์ดะนี่เกียร์จะเนี่ยแต่ผ่านจุดมันมวยสดักมันสรอง
เจียล
ให้มันแห้งใช่ไหมให้มันสะเด็ดน้ำอ่ะ
อืมเออ
นั่นเชียว นี่แหละสั้นให้มันหยิบเอานั้นมาโรย เออก็เป็นอะไรนะ
ไม่คือขนาด
เออไม่
เอ้ย เออ
โอ้ยไตรกีตามัวหมดเลย ลาตามัวเลย จะทอดหรือจะอะไรนี่
อ๋ออันนี้คือทำน้ำมันอ่ะจ้ะ
เหรอ
คือทำ ทำเป็นน้ำแกงอ่ะเราต้องเอาเนื้อไปบดไปตำกับพริกแกงไงแล้วต่อจากนั้นก็ คือเป็นน้ำน้ำเนื้อปลาน้ำแกงเลยอ่ะอืม เออตอนนี้เจงไอเจง
วัดกบาลไตรนี่เป็นตาซี
ฮะ
วัดไตรนี่มันเป็นตาซี
อืมลุงแค่เป็นเนื้อเอาเฉพาะเนื้อมันเป็นไหน นี่นี่เอง มาละหมดเอา
หมดเลย
เอาถุงก็ถุงเอาถุงเอาแล้ว
ไอ้พวกทรายพ่อนี่ก็เร่งใจดูที่อ่ะ
ไม่รู้แม่จะไปจนบุญ
เต้โอ้พวกมันจนเคยโยแล้วก็ยืนเวลาได้
หมดสิทธิ์
เย็นเย็นนี้ไม่ได้แกงเนาะปลาเนาะ
เอ๊ะ
แกงพรุ่งนี้เนาะ อืมนี่ทำไว้เดียวแล้วล่ะจะได้เสร็จลงก็ ทำจะได้อัน
เละเลย
อันนี้ทอดเอาเนื้อมัน
น่ะไม่เอาเนื้อมาทอดเออ งานแน่นเกิน คือตายวะเออ
นั่นนี่หมู ดูเดินหรือเปล่า
แต่น้องเต็กน้องเต็ก
พัน
พอปลาเคยทอนเดี๋ยวพูดทำเมนูตาให้
จ้ะ
เป็นกลมๆก็
ไปยิงไปเก็บ ลมเบอร์อะไร
นะ
เบอร์คุยกับเจ้า
อันนี้ทำไมไม่เอาน้ำมันออก
นะ
ครีบมัน
เอา
แดงๆเอาตัวใหญ่อะ
เอ้ยอร่อยจะตาย
ทอดยังไง
นี่แหละ
เออ
เชื้อโรคอยู่ตรงนี้แหละ
นี่สุกแล้วมันจะมีบ่
โน้ย
ทำเหมือน
เขาบอกมางั้นเนาะ
เอาทานก็สนะ
เขาไม่ได้ให้กินดิบๆที่ไหน
ออกสื่อหมดแล้ว
ไม่ได้เป็นปอบที่ไหน
มีล้างไว้ด้วยกัน
ก็อันนี้เละ
อันนู้นก็มันโยซี่เจ้า
เลยนะ นะอันนี้ไม่ใช่
จอนตัว หน้าแดงๆนะไม่ใช่
น่าน่าจะ
ปลาลงสี่ตัว ยิงวันเลยกัดกระเมาไปเด้อบอกให้มาตัดนี่มาตัดกัน กระเมาวะ
กัดเต้า ไอ้น้องก็กัดบ้านแต่เตรนเตะหนูวิจารณ์เฮ้ย
ครับอันเลยนะครับ จำตัวปอกอยู่นะ
ได้ส่งเลยให้มัน
นี่กระจายสลบ
น้ำเสร็จเลย้
ได้เด
เลยดิใจเลย
ได้ก็บานเด้อ
นี่กระจายแค่ปลาค่ะ
นี่นะ เอง อันนี้โถย
บอกปี ตามอาปี
วัดจุย ปลา
อร่อยอร่อยอาปี
นี่เค็มไหม
เออเค็มพอดี
เออ
กันมันนั่นไง
ตอนยิงบึก
โอ้ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป ก็เห็นตรงนี้ดำ
สั่งได้
นะ
เจอกันเจออันนี้
ที่ปรึกเมงเต็ตาเอามา ยังไง
น่าจะไง
จะได้บัตรปรึกเจยเนาะ
อืม กิมปึ้งในประชุม เวียบบอลแมคโคร
ไม่ ไม่กล้า
อืม
เอาลุงไปประชุมเหรอ
อืม อมต้นทัตุต้นตรงนู้นเพราะมันประชุมกี
ว่า
แล้วมันประชุมกีเมื่อเช้าน่ะ
ลุงเห็นว่าช่วงเขาที่เลิกประชุมพอดีลุงก็มาพอดีเลยเออ
ไม่นะ เหรอ
ลุงเขาเขาเลิกยังไงที่เลิกประชุมแต่ก็อมก็ปวดเจียว
อ่า
อ๋อโอเค